ร้านอิ่มเอิบแหนมเนืองนะคะ เปิดมาทั้งหมด สิบเอ็ด ปีแล้วนะคะ คือแฟนของกุ้งเนี่ยค่ะ เป็นคนอุดรค่ะ ตอนเด็กอ่ะพี่นัทชอบทานขนมปังยวนมาก พอทำงานก็เลยย้ายเข้ามาอยู่กรุงเทพ ก็เลยเริ่มจากการเปิดร้านเล็กๆ ขายไข่กระทะกับขนมปังยวนเป็นอาชีพเสริม ปรากฏว่าลูกค้าให้การตอบรับดีเกินคาดจาก ห้า โต๊ะก็ขยับขยายเปิดขายทั้งวัน วันหนึ่งมีลูกค้าถามว่าทำไมไม่ขายแหนมเนืองด้วย ก็ชอบทานอยู่แล้วเลยลองพัฒนาสูตรและเริ่มขายผลตอบรับดีมาก ลูกค้าชอบมากๆทำให้ร้านเติบโตจากร้านไข่กระทะขนมปังยวนเล็กๆนะคะ กลายเป็นร้านขายอาหารเวียดนามเต็มรูปแบบค่ะ
จากตอนนั้นที่บอกว่ามีห้าโต๊ะอะแล้วปัจจุบันมีประมาณกี่โต๊ะคะ
ค่ะ รวมกันแล้วก็เกือบ สี่สิบ โต๊ะแล้วค่ะ ทุกวันนี้
แล้วจานที่ขายดีอะที่มาแล้วต้องกินอะมีอะไรบ้างคะพี่ขอสักสองสามจาน
ถ้าอันดับหนึ่งเลยก็จะมีแหนมเนืองกุ้งพันอ้อยค่ะ แล้วก็เฝอหม้อทองต้มยำปากหม้อยวนค่ะ เส้นหมี่หมูซูวีกระทะร้อนยำหมูยอเส้นแก้วค่ะ แล้วก็มีก๋วยจั๊บสะพานโค้งเส้นใหญ่ที่นี่นะคะ ในเมนูแหนมเนืองลูกค้าสามารถเติมผักเครื่องเคียงแผ่นแป้งและน้ำจิ้มได้ฟรีเลยนะคะ
คือไม่อั้นเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
มาร้อนๆต้องเติมกันด้วยน้ำก่อนลำดับแรกค่ะไม่รู้น้ำอะไรแต่น่ากินมากเลยค่ะโอ้โหสดชื่นมากชามนี้เขาเรียกว่าก๋วยจั๊บสะพานโค้งเส้นใหญ่นะคะน่าจะเป็นอันนี้แหละค่ะที่เขาเรียกว่าสะพานโค้งนะคะแล้วก็ในชามเนี่ยจะมีเส้นนะคะแต่ลักษณะมันจะคล้ายๆเส้นอุด้งนะคะมันจะมีความอวบแล้วก็หนาด้วยค่ะได้มาแล้วหนึ่งคำค่ะร้อนๆเลยค่ะชิมเลยอืมคือเส้นใหญ่ของเขาเนี่ยมันจะมีความคล้ายๆเส้นอุด้งค่ะแต่มันจะเหนียวหนึบกว่าแล้วก็น้ำซุปเนี่ยคือนวลๆหนาๆรสหอมละมุนเลยค่ะถัดมานะคะจะเป็นแหนมเนืองชุดห้าไม้นะคะในเซตอ่ะเขาจะมีตัวคล้ายๆหมูยอมาให้ห้าไม้นะคะแล้วก็ชุดนี้ล่ะค่ะที่เขาบอกว่าจะมีทั้งน้ำจิ้มผักแล้วก็เครื่องเคียงฟรีไม่อั้นเลยนะคะได้มาแล้วหนึ่งคำค่ะอืมรู้สึกอร่อยเลยค่ะตัวแป้งอะนุ่มละมุนเลยแล้วก็ผักเนี่ยสดมากๆโดยเฉพาะน้ำจิ้มเนี่ยอร่อยเด็ดจริงๆค่ะถัดมานะคะจะเป็นหมูย่างใบชะพูค่ะคือเขาจะเสิร์ฟมาพร้อมกับเส้นหมี่แล้วก็น้ำจิ้มนะคะเดี๋ยวลองกันคือไส้ข้างในเนี่ยที่เขาบอกว่าเป็นหมูย่างนะคะพี่ว่าคิดว่ามันเป็นหมูบดนะแต่ที่ชอบมากๆเลยก็คือความหอมแบบกลิ่นใบชะพูย่างอะค่ะลงตัวมากๆเลยอร่อยจริงๆค่ะเซตนี้เด็กๆน่าจะชอบนะคะกุ้งพันอ้อยค่ะพี่ก้อยสั่งมาแบบสี่ไม้นะคะแล้วเขาก็จะให้ตัวน้ำจิ้มมาจิ้มกินด้วยค่ะน่ากินนะอืมอืมด้านนอกเนี่ยคือเขาจะชุบแป้งมามันจะมีความกรอบๆนะคะแต่ด้านในเนี่ยคือจะนุ่มๆแล้วก็เด้งๆเลยจะสัมผัสได้ถึงเนื้อกุ้งเลยค่ะเด็กๆชอบแน่นอนสุดท้ายค่ะอันนี้จะเป็นเฝอต้มยำกุ้งหม้อทองนะคะ <laughs> แต่มาใหญ่มากเลยเหมือนจะกินได้สามคนเดี๋ยวตักแบ่งกันเลยดีกว่าค่ะนี่ค่ะดูเขาทำถึงเครื่องต้มยำมากๆค่ะถ้ามากันหลายๆคนน่ะแล้วชอบรสจัดจ้านเข้มข้นน่ะอันนี้แซ่บได้ใจเลยค่ะ